สวัสดีค่ะ Eyeyabee เองนะคะ วันนี้เรายังคงอยู่กับรางตายอัลฟาหรือว่า Dead Rails นั่นเองนะคะ วันนี้จุดมุ่งหมายของเราก็คือการที่เราจะไปให้ได้ไกลกว่าคลิปที่แล้วนะ Let's go ครั้งที่แล้วเราจบสกอร์ไปด้วย 17,000 เมตรนะประมาณ เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะไปได้ไกลแค่ไหน ทำแบบเดิมไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราฐานก้อนนั้นลงไปข้างล่าง ไม่ หยิบไม่ได้ ไม่นะ เราเก็บถ่านใส่กระเป๋าได้นี่นา ดีมาก ไม่รู้อยู่ตั้งนานนะ เราสองก้อนก่อนก็ได้ ในเมื่ออีกก้อนเราเก็บไม่ได้นะ โอเค แล้วก็ไม่เอามาอีก เอ๊ะ เราเอาหนังสือพิมพ์ใส่กระเป๋าได้ไหมอะ ได้ด้วย ชีวิตเราก็จะง่ายขึ้นเยอะมาก ใส่เข้าไป ใส่อีก ใส่อีก ทุกคนว่าพอไหม อยากได้ถ่านก้อนนั้นนะ ได้แล้วทุกคน เราได้แล้ว ไปเลย จอด จอด จอดวันนี้เรามาแบบไม่กลัวอะไรทั้งนั้น อุ้ย Oh my god Oh my god เก็บเลย เย้ อุ้ย ที่นี่ไม่มีซอมบี้ เราเก็บทั้งหมด ของเราเยอะขนาดนี้เราห้ามตายแล้วนะทุกคน โอ้ยไม่นะ ทำไมมืดเร็วจัง ทำไมท้องฟ้าแดงอ่ะทุกคน ครั้งที่แล้ว มันไม่แดงไม่ใช่หรอ อ้าย คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรทุกคน เราจบ โอ้ เดี๋ยว ใคร มันคือใคร มันคือใคร มาใครก็เข้ามาเลย ใครก็เข้ามา ใครก็เข้ามา เราไม่มียาแต่เราห้าว อุ๊ย มันวาร์ปได้เหรอ โอ๊ะ เราไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร เราก็เลยประมาทนะคะ เชื้อเพลิงพร้อม เราทำได้ เสียดายอ่ะ เมื่อกี้นี้เราได้ของเยอะมาก ไม่งั้นเราได้ปืนไปยิงซอมบี้แล้ว เราลืมซื้อยามาทุกคน เราเก็บศพซอมบี้ใส่กระเป๋า ตีแล้วถอย ตีแล้วถอย ออกมาเลย เพื่อนนายตายหมดแล้ว ออกมา เฮ้ย เดี๋ยว นายยังไม่ถึงตัวเราเลย ทำไมนายตีเราได้อ่ะ อุ๊ย เราเจอลูกอีกแล้ว เก็บให้หมดเลย โอเค เรารูทบ้านนี้หมดแล้ว เรากลับกันเถอะ ตอนนี้เราไปก่อน อยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ อุ๊ย แต่เมีย เราควรไหม <laughs> เราควรเสี่ยงปะ โอ้โห ไม่ เราไปดูกัน ถ้าเกิดว่ามีเยอะเราจะไม่เสี่ยงแล้วกันนะคะ เลือดเราไม่พร้อม โอ้โห อุ้ยเยอะทุกคน เราไปกันเถอะ และเริ่มมืด ว้า ถึงแล้ว มาพวกนี้เราทำอะไรกับน้องได้ไหม สวัสดี ทำไมวิ่งหนีกันแบบนี้ นี่ไง เห็นเงินแล้วฟินจังเลยทุกคน ไม่เกี่ยวถอยไป ว่าอันนี้ไม่ได้ นี่ขายไม่ได้ เครื่องมืออันนี้เราไปทำอะไรได้บ้าง เราไปดู สังกะสีอันนี้กัน เชื่อมเหรอ อ๋อ แบบนี้เหรอ อุ๊ยดีดีดี แล้วเราปิดไว้เพื่ออะไรอ่ะ เราทะเลทลายกันมากๆ เอ้ย 9 โมงเช้า เดี๋ยว ไม่ใช่9 โมงเช้า เราลองไปซื้อยากันทุกคน นี่แน่ นี่แน่ เราไปหาศพกลางทางแล้วก็เผาเพิ่ม Let's go Let's go มา อุ้ยเดี๋ยว ถือปืนเหรอ จริงจริงจริงปะเนี่ย เอ้ย มันถือปืนจริงๆ คุณตำรวจ เออ ทำไมตายไวจังอะ มาค่ะ เราเข้าไปดูในบ้านกัน อ้าว อันนี้ใช้ได้เหรอ บนรถใช่ไหม เก็บไปก่อนนะ กระเป๋าตุง กระเป๋าตุงแล้ว มืด4 ทุ่ม ใช่ไหม เนี่ยพระอาทิตย์ตกแล้วทุกคน 3 ทุ่มกว่าแหละเนาะ 17,000แล้ว เชื้อเพลิงเราพอไหมอ่ะ อุ๊ย เชื้อเพลิงจะหมดเหรอ อุ๊ย แต่เรามี เขาเรียกว่าเรามีสำรองอยู่ในกระเป๋านะคะ โอ้ย ไม่ถึง เราต้องเติมเลยทุกคน เอ๊ะ ศพอยู่ไหน โอ้ย เดี๋ยว ไม่ เมื่อกี้เราลืมเอาศพใส่เตาอ่ะ ไม่งั้นเราก็จะถึงแล้ว move on แล้วกัน เราต้องเดินหน้าต่อไป ได้อยู่เนาะ ไป ตี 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 เก็บ ตีแล้วก็เก็บ รอบนี้เราจะไม่ลืมที่จะ เผาซอมบี้นะคะ โห พลั่วเรายาวมากเลยนะคะ เรา ฟาดได้ตั้งแต่ตรงนี้เลย มาเร็วเด็กดี แต่งตัวดีด้วยนะเนี่ย หน้าตาหล่อเหลา นี่แน่ รอบนี้เราไม่ลืม ไม่ลืม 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 ไปดูในบ้านกันค่ะ ทุกคนเห็นมือไหม มือซอมบี้ ท้องฟ้าแดงก่ำอีกแล้ว กลัว เรารีบไปกันเถอะ โอ้โห ข้างหน้าเขามีคอนเสิร์ตเหรอ คนเยอะมาก โอ้โห จุดไฟซะด้วย เย้ เราถึงแล้ว จอด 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 เสียงอะไร อ๋อ เสียงปืนนั่นเหรอ อ๋อ เรามีป้อมปืน ปลอดภัยแล้ว มาดูซิว่าเรา ขายอะไรได้บ้าง นี่ อันเนี้ย สุดยอดเลย 20 บาท อันนี้ เราขายอันนี้ 12 บาท นี่ล่ะ 10 บาท เรามีเงินซื้อถ่านแล้ว เราต้องซื้อถ่านเพิ่ม เอ๊ะ เข้าผิดร้านเหรอ เราเข้าถูกร้านแล้วนี่ทุกคนใช่ไหม แต่รอบนี้ไม่มีถ่านแล้วเหรอ เกาะไหล เกาะไหล แน่นๆนะน้อง <laughs> งั้น ถ้าไม่มีถ่าน เราไปซื้อปืนแล้วกัน ปืนหนึ่งเดียวที่เราซื้อได้ตอนนี้ เอามาเลย ปุ้ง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  ยิงให้หมดเลย มืดแล้วทุกคน อุ้ย โอ้โห มนุษย์หมาป่า หวี ตัวน่าเกลียดน่ากลัวมาก รีบเก็บเลย ขายเลย ขาย มนุษย์หมาป่าให้เรา20 บาท ได้เยอะอยู่นะ อุ้ยเราเช้าแล้ว ไปกันเถอะ โล่งมาก ไม่มีอะไรเลย ซึ่งดีแล้วหรือเปล่านะ หินก้อนนั้นอะ สงสัยมากเลยอะ มันขุดได้ไหมอะ อาจจะมีค่า ทำไมรูปร่างมันแปลกๆกว่า หินก้อนอื่น ทั้งที่มันขุดไม่ได้ หรือว่า มันขุดได้ แต่เราไม่มีอุปกรณ์ ด็อกเตอร์ ร้านหมอ ร้านหมอที่มีหมออยู่2คน เขามียา drop ให้เราด้วย เมื่อกี้ทำไมเราไม่ใช้ปืน ซื้อปืนมาประดับตัวเองหรือไง ทำไมไม่ใช้ปืน โอ้ย เย่ ไปกัน ไปอีกรอบหนึ่ง อุ้ยนั้นแคมป์เหรอทุกคน เราไปดูได้ไหมอ่ะ มีเสื้อผ้าตากอยู่ด้วยอ่ะ อุ๊ย อะไรอ่ะ บางทีเขาอาจจะเป็นคน ไม่ได้เป็นซอมบี้ เขามีปืนนี่นะ เราตี ตี ตี เขาเป็นอาชญากรหรือเปล่า อุ้ย เขาเป็นโจรนี่นะ เก็บโจรใส่กระเป๋า โอ้ my god เจอของดีแล้ว นี่แน่ นี่แน่ แล้วได้ปืนด้วย ติดตั้ง เราใส่เกราะแล้ว โห คุ้มค่ามากดีนะที่เราลงมา ป้อมปืน เกาะไหล่ซ้าย ติดตั้ง เย้ สัญญาว่ารอบนี้เราจะใช้อาวุธอื่นที่ไม่ใช่พลั่วตีศัตรูแล้ว ฟ้าแดงอีกแล้วเหรอ ช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุดมาถึงแล้ว เรามาดูกันเถอะว่า เราได้อะไรมาบ้าง นี่เราสงสัยคนคนนี้มาก เราไปกรมตำรวจกันไหม สวัสดีครับคุณตำรวจ ผมลากคอมันมา ให้แล้ว เย้ ของที่เหลือ อันนี้ขายแล้วกันเพราะเรามีแล้วเนาะ โอ้ my god วางเลย เรามีเงินเยอะขนาดนี้ครั้งแรกเลย อิ่ม ตอนนี้เราต้องซื้อของที่จำเป็นก่อนนั่นก็คือถ่านนั่นเอง มีถ่านขายไหม เย้ มีถ่านขายด้วย ถ้าไม่พอเราค่อยมาซื้อเพิ่มนะคะ นี่อันนี้น่าสนใจมาก ไปกันเลย เออไม่นะ ทำไมเราต้องมาตายแบบนี้ เราควักปืนออกมายิงแล้ว แต่มันไม่ตายเราตายก่อน ไปกันเลย นี่แน่ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะใกล้มืดแล้วนะคะ เรารีบไปกันเถอะ จอดเลย นี่คืออะไร ฮะ นี่คืออะไรอ่ะ ในเมื่อรอบนี้เราไม่มีฐานเราต้องหาศพซอมบี้ระหว่างทางเอานะคะ เราลองฟาร์มตรงนี้เลยแล้วกัน มีให้ฟาร์มพอดีเลย มาสิ ซอมบี้ตัวแรกที่เราจะลองยิงแบบ เย้ เราได้ยิงปืนแล้วทุกคน เล่นกี่รอบกว่าจะได้ยิงปืน อยากเห็นเลข 20,000 เมตรจังเลยค่ะ <laughs> โอ้ my god ถึงแบบพอดีมาก นี่สุดเราก็ถึง 20,000 เมตรแล้วทุกคน เย้ เราได้170แล้ว เช้าแล้วด้วย เราต้องรีบออกเดินทางดีกว่า กว่าจะได้ออกก็คือบ่ายโมงนะคะ นี่เราแวะดูสักหน่อยดีกว่า โหลดเราโหลดก่อนทุกคน ปลอดภัยปลอดภัยไว้ก่อน ไม่อยากเข้าไปเลยอะ ไม่นะ ไม่ สรุปก็คือเราไปได้ประมาณ 21,000 ไหม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น 21,000 เมตรนะคะ ก็คือออกไปได้นิดเดียวก็คือเปรี้ยวซ่าแล้วก็ตายไปเลย มีปืนยังสู้ไม่ได้เลยอะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้เท่านี้ก่อนละกันเนาะ ถือว่าเราทำลายสถิติตัวเองได้ละ เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้กด Subscribe ให้ Eyeyabee ด้วยนะคะ กดไลค์กดคอมเมนต์กันมาได้เลยนะ ถ้าอยากให้เล่นแบบไหน หรืออยากให้เล่นเกมนี้ต่อไปอีกคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย